เทพบุตรกับเทพธิดาในคราบของตัวพยาธิและตัวแมงตดโดนไล่ให้ไปไปไป จึงพยักหน้าพูดว่า ระหว่างนี้เขาเรียนหนังสือกันอยู่ เราก็ไปตามหาท่านเทพลั่นค้อง กับท่านเทพสารพัดนึกกันเถิด แล้วเราจะไปอย่างไร เราเป็นพยาธิ ต้องอยู่ได้แต่ในตัว ก็ไปกับเราไง เราบินได้ ท่านก็แปลงเป็นพยาธิตัวเล็กๆเข้ามาอยู่ในตัวเราสิ ท่านเทพบุตรบอก เอางั้นหรือ ท่านเทพธิดาบอก เอางั้นสิ จะช้าอยู่ใยล่ะ ว่าแล้วพยาธิก็ยืดตัว แปลงเป็นตัวเล็กๆ ไชเข้าก้นตัวแมงตด ให้ได้บินก้นย้อยห้อยไปเลย ส่วนเจ้าพยาธิ เมื่อพยาธิออกไปจากตัว ก็นั่งตัวโกงท้องโบซี่โครงบาน ซึ่งไม่เคยชิน ให้รู้สึกโหวงเหวง ใจหายอยู่เหมือนกัน แต่ก็ทำเป็นดีใจ ไปเสียได้ก็ดีเจ้าตัวพยาธิที่น่ารังเกียจ เจ้าแมงตดท้องป่องบินก้นห้อย เจ้าพยาธิเห็นใจ จึงยืดหัวออกมาจากก้นแมงตด ยอมตากแดดพาดตัวบนหลังเจ้าแมงตดเพื่อเทน้ำหนักมายังส่วนหัวของเจ้าแมงตด จะได้ไม่ถ่วงบั้นท้าย คุยปรึกษากันได้ด้วย และเพื่อช่วยกันสอดส่องสายตาหาว่าท่านเทพลั่นค้องกับท่านเทพสารพัดนึกมาอยู่ส่วนใดของโลกมนุษย์ แต่คิดว่าไม่น่ายาก เพราะแรงจิตปรารถนาอันแรงกล้าของท่านเทพบุตรกับท่านเทพธิดาที่ได้ตั้งจิตมาพบท่านเทพลั่นค้องกับท่านเทพสารพัดนึก เพื่อปรารถนาคำชี้นำในการปฏิบัติความเพียรนนั้น เป็นเส้นทางแห่งคุณงามความดี ซึ่งท่านเทพลั่นค้องกับท่านเทพสารพัดนึก ท่านทั้งสองก็เสด็จมาเพื่อช่วยขัดเกลาและชี้นำ เหล่าทวยเทพทั้งหลายที่ตกห้วงกรรมเดินหลงทาง หาทางกลับสวงสวรรค์กันไม่ได้ ซึ่งเป็นความหวังดีของท่าน เมื่อผนวกกับแรงปรารถนาที่ดีของท่านเทพบุตรและท่านเทพธิดาแล้ว พลังแห่งคำว่า ดีดูดดี ก็ย่อมจะบังเกิดขึ้น เชื่อเราสิ เจ้าพยาธิพูด เจ้าแมงตดพูด เชื่ออยู่แล้ว แต่ตอนนี้เราเหนื่อย เพราะส่วนใหญ่ เราไม่ค่อยได้บินระยะไกลๆ เราเกาะอยู่แต่ข้างหัวของหนูแจ่มจ้า เราขอเกาะร่มไม้พักก่อนนะ เจ้าพยาธิบอก ก็ได้ เราก็ร้อนมากเลย ขอมุดเข้าไปในก้นของท่านก่อนนะ ตัวเราตากแดดจะแห้งอยู่แล้ว เมื่อจอดพัก เจ้าพยาธิก็ไม่ให้เสียเวลา โผล่หัวออกมาทางลูกตาของเจ้าแมงตด พูดคุยกันว่า เดี๋ยวเราจะไปทางไหนกันดี เจ้าแมงตดบอก ไปทางบ้านเรา บ้านนางมา เพราะเราเคยได้ยินนางมาบอกว่า ในหมู่บ้านเรามีผู้เฒ่าผู้แก่ ปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรม ชื่อว่าท่านงึกงือ แต่ก็พบยาก ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีค่ายกล เวลานางมาใจบุญ เอาอาหารไปฝาก ก็ต้องเดินลัดเลาะ วกวนไปเวียนมา ถอยหน้าถอยหลัง ยึกยึกยักยัก เงาะไปแงะมา ทั้งทั้งที่ห่างกันแค่เอื้อม แต่ก็ต้องเดินตามทางที่ท่านงึกงือ ขีดชี้ให้เดิน เพื่อเอาอาหารไปวางไว้ในที่ที่ท่านจัดไว้ ถ้ามิทำเช่นนั้น อาหารนั้นก็จะเน่าบูด เพราะท่านมิได้รับ พอในวันต่อมา ถ้าจะนำอาหารไปให้อีก ก็จะเห็นว่าไม่มีที่วางที่จัดไว้อีก และเส้นทางเดินเข้าถึง ก็จะไม่มี ทั้งที่มองเห็นเห็นกัน แต่แปลก ไม่มีทางเดินเข้าไปถึงตัวท่านได้เลย ผู้คนที่มีน้ำใจ เอาอาหารมาให้ เอาของมาฝาก เพราะทำแล้วจะได้สมปรารถนาในสิ่งที่ตั้งใจไว้ เพราะท่านงึกงือท่านไม่รับของของใครฟรีๆ จึงทำให้มีคนพยายามที่จะมาหาโดยไม่รู้เบื่อ แม้จะเข้าพบยากก็ตาม จะมีของมาฝากเสมอๆ แต่ก็ต้องเดินตามเส้นทางที่ท่านขีดไว้ ซึ่งแต่ละคนที่มาเส้นทางเดินจะไม่ซ้ำกันเลย ถ้าใครขี้เกียจเดินตามนั้น หรือเดินข้ามเส้นทาง เมื่อเอาของวางในที่ที่จัดไว้ ของนั้นๆก็จะเน่าบูด หรือเสียหายต่อหน้าต่อตาเลย และก็จะไม่ได้ในสิ่งที่ปรารถนาหรือตั้งใจไว้ ผู้ที่มาหาท่านงึกงือ จึงต้องมีสมาธิ ตั้งสติดีๆ บางคนมาหาก็ไม่มีทางเดินซะงั้น ก็ต้องกลับไปทำบุญสร้างกุศล ให้มีจิตใจที่ดีงาม มีสมาธิ แล้วก็แอบคอยมาดูใหม่ ว่ามีเส้นทางเดินของตนเองแล้วหรือยัง จึงเป็นที่รู้กันอยู่ว่า อยากได้อะไร ต้องไปทำบุญที่วัด ที่ซึ่งเป็นแหล่งหลักธรรมคำสอน แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ท่านเสด็จมายังโลกมนุษย์ ทรงเป็นผู้นำแห่งความสงบเย็นได้เป็นผลสำเร็จ แล้วพระองค์ท่านทรงพระปรินิพพาน หรือที่เรียกว่าพระนิพพาน หรือการแตกดับ ดับสูญสลายไป สู่ความสงบเย็น ที่เหล่าทวยเทพทั้งหลายปรารถนาเป็นยิ่งนัก ไปทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมกันก่อน แล้วค่อยแวะมาหาท่านงึกงือ เผื่อฟลุกได้เจอเส้นทางที่ท่านขีดไว้ให้ แต่ก็ต้องมีบุญอันบริสุทธิ์ จึงต้องไปทำบุญ หรือฝึกฝนจิตใจให้เป็นบุญเป็นกุศลจริงๆ เพื่อบังเกิดเส้นทางเข้าพบท่านงึกงือ สิ่งที่ตั้งใจก็จะสมประสงค์ดังที่ปรารถนาไว้ทุกประการ นางมามีจิตใจดีงาม จึงมีเส้นทางเข้าไปวางอาหารให้แก่ท่านงึกงือตลอดมา อาหารข้าวของเครื่องใช้ของนางมาไม่เคยเน่าบูดหรือเสียหายเลย เจ้าแมงตดเล่า เราก็เคยไป เพราะนางมาอุ้มหนูแจ่มจ้าไปด้วย เราเกาะที่ข้างหัวก็ได้ไปด้วย เจ้าพยาธิบอก ที่ท่านเล่ามานั้น น่าจะเป็นท่านเทพสารพัดนึกแล้วแหละ เพราะท่านแอบมาชี้นำให้ผู้คนได้รู้จักเข้าวัดทำบุญ หรือรู้จักสร้างจิตใจให้เป็นบุญเป็นกุศล เพื่อมีสมาธิสงบจิตใจกายอันร้อนรน ได้เป็นผลสำเร็จ ก็ดุจดังมีแก้วสารพัดนึกในตนเอง หรือเสมือนว่าได้พบเจอท่านเทพสารพัดนึก ที่แท้ท่านก็แอบมาสร้างกุศโลบายหรือกลอุบายอันชาญฉลาด หลอกล่อให้ชาวโลก มีความละเอียด อ่อนโยน คือมีความโอนอ่อนผ่อนตาม เพื่อได้เดินในเส้นทางที่ถูกต้องและดีงาม ผู้ใดแข็งขืน ฝืนทำตามใจตน ก็มิสมหวังดังปรารถนา ให้ได้ถอยกลับไปพิจารณาดูตนเสียใหม่นั่นเอง เจ้าแมงตดบอก แต่ท่านชื่องึกงือ หน้าตาท่าทางก็ไม่สง่างามเหมือนอยู่บนสวงสวรรค์เลยนะ ผมเผ้ายาวรุงรัง ยุ่งเหยิง ไม่มีแสง ไม่มีประกาย ไม่มีรัศมีแต่อย่างใดเลย เจ้าพยาธิบอก แล้วดูเรากับท่านสิ เป็นอย่างไร นี่ถ้าท่านเทพสารพัดนึกกับท่านเทพลั่นค้อง เห็นก็คงไม่สนใจเรา หรืออาจจะขำเรา แต่ก็คงทำเฉยๆ เพราะท่านอย่างรู้ได้ถึงสามโลก งั้น เมื่อท่านเทพธิดาแมงตดหายเหนื่อย เราก็ไปหาท่านงึกงือกันก่อนก็แล้วกัน อยากจะรู้อยู่เหมือนกันว่า เราทั้งสองที่เป็นสัตว์จะมีเส้นทางเหมือนอย่างมนุษย์ที่ท่านงึกงือขีดไว้ให้หรือเปล่า ติดตามต่อใน อี พี ต่อไป